ทำไมมีแบรนด์แล้วต้องทำเว็บไซต์ด้วย
ทำไมมีแบรนด์แล้วต้องทำเว็บไซต์ <laughs> แล้วทำเว็บไซต์ทำไมอะถูกปะเออมันขึ้นอยู่กับเราอะเราต้องเข้าใจก่อนว่าวัตถุประสงค์ของการทำเว็บไซต์คืออะไร วันนี้เรารู้หรือยังว่าเราทำเว็บไซต์เพื่ออะไร ข้อที่ สอง เรารู้หรือยังว่าลูกค้าเราอยู่ที่ไหน ตัวอย่างเช่นเออฉันมีลูกค้าบางเจ้าอย่างเงี้ยที่เขามีธุรกิจในจังหวัดจังหวัดหนึ่งเขาต้องการให้ service ของเขาดังในจังหวัดนั้น เพราะว่ามันมีเรื่องของช่างใช่ไหมที่ต้องเดินทาง ค่าต้นทุนการตลาด ค่าต้นทุนการเดินทางของพนักงาน ค่าต้นทุนในการติดตั้งต่างๆอะไรอย่างเงี้ย เราต้องเข้าใจก่อนว่าเราทำอย่างนี้เพื่ออะไร เช่น ถ้าเราต้องการจะเป็นที่หนึ่งของจังหวัดนั้น ใครก็ตามที่ search บริการของเรา เช่น บริการร้านล้างรถสมุทรสาคร อยากให้คน search แล้วเจอเราใน Google การมีเว็บไซต์ก็สำคัญ แต่ถ้าวันนี้นะอยากมีเว็บไซต์แต่ไม่รู้ว่าเว็บไซต์ทำงานยังไง หรือทำอะไร เขาก็มีเว็บไซต์เสร็จปั้ง แต่ไม่มีใคร search เจอ มันก็ไม่มี traffic ที่เข้าไปในเว็บไซต์ใช่ไหมก็ไม่มีคนเห็น ก็แอบเสียดายเหมือนกันที่ทำมาแล้วไม่ได้ทำการตลาด แต่ถ้ามองอีกมุมนึงเขาก็จะได้อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันก็คือความน่าเชื่อถือ เพราะว่าคนในสมัยนี้อย่าลืมนะเขาเห็นเราคอนเทนต์ของเราผ่านโซเชียลมีเดียบางทีเขาอยากรู้จักเรามากขึ้น เขาอยากเห็นความน่าเชื่อถือของแบรนด์เรามากขึ้น เขาชื่อแบรนด์ของเราไป search ใน Google และถ้าแบรนด์ของเราทำเว็บน่าสนใจ เชื่อถือมี testimonial วาง ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ดีๆอ่ะเออมันก็ทำให้เขารู้สึกมีความน่าเชื่อถือ บริการของเราอาจจะแพงกว่าพรีเมียมกว่า เขาตัดสินใจในการจ่ายได้ง่ายกว่าเพราะเขารู้สึกว่าเขาเชื่อในแบรนด์นี้ คนบางคนเขาไม่ชอบคุยกับแอดมินไม่ชอบโทรหาเขาอยากศึกษาด้วยตัวเขาเอง การมีเว็บไซต์ก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ให้เขาเหมือนกับหนังสือหรือโบรชัวร์ให้เขาเปิดอะว่าตรงแต่ละจุดมันมีอะไรให้เขาศึกษาก่อนที่เขาจะเริ่มติดต่อลองดูแล้วกัน แต่มีอีกข้อหนึ่งเว้ยที่เจ๋งเหมือนกันก็คือเรื่องของการทำโฆษณา เราไปเล่นโซเชียลมีเดียแล้วเราก็เจอโฆษณาตัวนั้นแหละที่เราไปดูในเว็บไซต์นั้นอะโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ เห็นแล้วย้ำๆซ้ำๆบ่อยๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอออันนี้มันคืออะไรวะอยากจะลองซื้ออยากจะลองใช้บริการอะไรเงี้ยก็ทำได้เหมือนกันนั่นสิ่งนั้นเขาเรียกว่าการทำ retargeting